안녕하세요 ชอนนึนไอแทนอิมิดา สวัสดีครับคุณผู้ชมกับพบรายการ Sauce เรื่องราวกินได้ วันนี้เรามาในเวอร์ชั่นเกาหลี เนื่องจากเรามีผู้สนับสนุนใจดี พาเราบินมาที่เกาหลี กับพบกับแพนด้าชวนกิน และไอแทนแทนไว้เทมทานนะครับ ในตอนนี้เกาหลีทิพย์ แต่นี่ให้ดูก่อนให้ดูก่อน ว่าเราจัดเต็มขนาดไหน เวลามีสปอนเซอร์เข้า เก้าอี้ยังสีชมพู นี่เราซื้อเก้าอี้มานี่ สีชมพูเป็นโหลๆเลย คือวันนี้ foodpanda สีอะไร รายการเราจะเป็นสีนั้นเลย แล้วก็ร้านแรกที่เราเลือกมาเป็นหนึ่งในร้านเกาหลีที่ เรียกได้ว่าฮอตฮิตอยู่ในแวดวงโซเชียลมีเดียและอยู่ในโหมด Delivery ที่คนสั่งกันเยอะที่สุดนะ ก็คือร้านนี้เราอยู่กันที่ชอนมัน Station สถานีที่เราจะมาพบกับอาหารเกาหลี แบบ original ในราคาที่ทุกคนสัมผัสได้
สวัสดีครับผมมะนาวนะครับเป็นเจ้าของร้านชอนมันครับผม
ในซีรีส์เขาชื่อกงยู แต่จริงๆเขาชื่อมะนาว มาอยู่เมืองไทยเขาชื่อมะนาว คุณมะนาวอยู่นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณมะนาว เรารู้จักกันอยู่แล้ว เพราะผมเป็นเรียกได้ว่าลูกค้าประจำของชอนมัน เดี๋ยวคุณผู้ชมจะหาว่าแบบอ่ะพามาร้านประจำรู้จักกันหรือเปล่า แต่มันมีเรื่องเล่าไง ดูจากการตกแต่งก่อน มันเกิดอะไรขึ้น เรายกอะไรขึ้นมาอยู่ในเมืองไทย
เราต้องการให้เป็น Korean street food แบบจริงๆนะครับความคิดนี้มีตั้งแต่ สองพันหก อ่ะพี่ตั้งแต่เกาหลียังไม่เข้าไทยเลยมั้งแล้วผมก็มีโอกาสได้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นก็คือเป็นเหมือนคล้ายๆนักเรียนแลกเปลี่ยนเงี้ยครับอยู่ในหอของมหาลัยเกาหลีอาจูแดนะครับแล้วเราก็ต้องไปกินเหล้ากับคนเกาหลีทุกวันเราจะต้องไปสวนสนุกบ่อยๆเราก็คิดว่าอยากจะเปิดร้านอาหารที่เป็น street จริงๆให้ได้
ที่พิเศษคือพอเข้ามาปุ๊บบรรยากาศมันเหมือนเขายกสตรีทฟู้ดที่เกาหลีมาจริงๆ
ผมอ่ะไปเกาหลีบ่อยใช่ไหมครับผมชอบถ่ายรูปด้วยก็เลยเป็นรูปที่ผมถ่ายเองหมดเลย
รวมถึงกงยูด้วย
กงยูนี่ผมแอบแอบถ่ายจากคอมพิวเตอร์อีกทีอะพี่
แล้ววันนี้เราแอบขอมาถ่ายร้านนิดนึงเพราะว่าอยากให้เห็นว่านี่น่าจะเป็น destination ที่น่ามาเช็คอิน จุดถ่ายรูปทั้งร้านเนี่ยเรียกว่าจุดถ่ายรูปเลยนะ ใช้คำนี้เลยนะ เพราะว่าเขาตกแต่งไว้แบบนอกจากกินข้าวอ่ะเหมือนเรานั่งอยู่ในเกาหลีจริงๆเลย ใครที่ดูอยู่แล้วอยากจะตอบแทนแพนด้าชวนกิน เข้าไป foodpanda กดหาชอนมัน ชอนมันนะ สะกดดีๆนะ
มีมีหลายร้านที่ชื่อคล้ายๆกันพี่ เพราะว่าคำว่าชอนเนี่ยแปลว่าไก่ C H O N นะครับ ก็เลยร้านอาหารที่ไก่ทอดเกาหลีก็จะขึ้นด้วยชอนชอนชอน
อ๋อบอนชอน
อะไรประมาณนั้น
อย่างนี้ใช่ไหม
โซชอนอะไรพวกนี้ครับ ทีเนี้ยเราอ่ะอยากได้คำว่าชอนเหมือนกัน แต่ว่าไม่แปลว่าไก่ ก็เลยได้คำว่าพันหนึ่งพันก็คือชอนอีชอนโอชอนอย่างเงี้ยแปลว่า หนึ่งพัน แล้วก็มันนี่แปลว่าหมื่นก็รวมเป็นจำนวนเงินที่มากคือ สิบ ล้านอะไรประมาณนี้ครับ สาขาเกษตรที่เราตู้เล็กๆเราตั้งใจว่าภายใน สอง ปีทำให้ได้ สิบ ล้านแล้วกัน
ได้ยัง
ก็เลยโอ้ยผ่านไปนานแล้ว แต่แต่ก็แต่เราก็ไปลงสาขาอื่นหมด
<laughs> นี่คือนี่คืออายุน้อยร้อยล้านนะอายุน้อยร้อยล้านเนี่ยเท่าแก่ตัวจริง
แล้วก็เป็นอย่างนั้นครับ เราก็เลยจดเป็นบริษัทขึ้นมา ชื่อบริษัทว่าพันหมื่นแสนล้านครับ
นี่คือเหมือนกับแบบเหมือนเราอยู่เกาหลีเลย
ปกติมันจะเป็นผ้าใบใสนะ แต่ว่าช่วงนี้เราเอาผ้าใบไปทำความสะอาดอยู่
ไม่ใช่ รายการเราลงทุนพอ foodpanda สปอนเซอร์ปกติผ้าใบใส
ใสหมดเลยนี่สีชมพู
เราเปลี่ยนเป็นชมพูเลยเออเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากสนับสนุนรายการ Sauce เรื่องราวกินได้นะเราจะจัดเต็มให้แบบนี้เลยเนี่ยเก้าอี้ชมพูเต็นท์ชมพู ขี้โม้ชิบหาย <laughs> เขามีอยู่แล้ว <laughs> แล้วไอเดียในการตกแต่งร้านนี่ใครเป็นคนคิด
ผมเองเลย จริงๆอ่ะให้แฟนทำเรื่องอาหาร ผมเป็นคนคิดเรื่อง
น้องนาวทำกับข้าวเป็นไหม
จริงผมเริ่มก่อน ผมจีบแฟนด้วยไก่เกาหลีนะ
อาจจะไม่ได้เหมือนร้านอื่นที่แบบเป็นเชฟมาสิบปียี่สิบปีนี่คือจีบแฟนด้วยไก่เกาหลีแล้ววันนี้ก็มีอิเตวอนคลาสเมืองไทยของตัวเองขึ้นมาแบบนี้เลย นี่ใช้คำนี้ได้จริงๆนะเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของร้านเกาหลีที่มีสาขาถึงหกสาขาตั้งแต่อายุยังน้อยแล้วก็ขึ้นมาด้วยตัวเอง
พยายามใส่ detail อย่างเลือกรูปภาพถ่ายภาพเองออกเหล็กออกตู้เองอะไรเงี้ยร้านข้างๆทำไม่ได้เราก็ไปออกเหล็กตู้ให้ร้านข้างๆอะไรเงี้ยเหมือนอิตาวอนเลยเพราะผมมองว่าถ้าเกิดตอนแรกมันมีร้านเดียวไงแล้วซ้ายขวาไม่มีร้านคนไม่เดินมา ผมก็เลยมองว่าซ้ายขวาก็ควรจะเป็นร้านที่ดีด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบพยายามทำให้เป็นแบบ community เล็กๆตรงนี้ที่แบบคนต้องมาอะไรเงี้ยครับ
คนเริ่มเห็นกระแสเกาหลีในย่านนี้
ครับ
ผมเริ่มเห็นมีร้านคล้ายๆกันอยู่ตามหลืบตามมุมไฟแวบๆสีใกล้เคียงกันแบบเริ่มมีแล้วนะ
เยอะเลยครับ
เยอะเลยใช่ไหม
เยอะเลย
นี่ เราให้ดู มันคือความเกาหลีมากดูเมนูเขาดิคุณผู้ชมคือที่เนี่ย branding design ทั้งหมดนะแม่งคือโอ้โหสุดยอดแห่งความล้ำ
เมนูที่เวลาลูกค้ามาที่ร้านชอนมันและนึกถึงชอนมันคือเมนูที่เรียกว่าจูกุมิครับผมเมนูผัดปลาหมึก
นี่คือจุกุมิ
ของพวกนี้ผมเอามาจากที่เกาหลีหมดเลยครับตัวปลาหมึกก็เอามาจากที่เกาหลี
อ๋อปลาหมึกนำเข้า
ใช่ครับ
แล้วเรามาขายราคาเนี่ยเหรอ
ได้ครับเพราะว่าจริงๆมันก็พอได้อยู่เพราะเราสั่งมาทีเยอะๆครับ
เฮ้ย เราอยากรู้ละเชิญนำอาหารมาได้เลยครับ คุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กับอาหารของร้านชอนมัน ในบรรยากาศที่อยู่ใต้เต็นท์เหมือนกับนั่งกินอยู่ที่สตรีทฟู้ดในเกาหลี
อันนี้จูกุมิครับเป็นไฮไลท์ของที่ร้านซึ่งหลายๆคนมาที่ร้านชอนมันจะถามหาจูกุมิก่อน
กี่บาท
ทั้งเซตเนี่ยสี่ร้อย
หมดนี่เลย หมดนี่เลยเหรอ
ครับสี่ร้อยสี่สิบเก้าบาทครับ
หมดนี่เลยนะ สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาท
ใช่ครับผม
อ่ะ นี่ก็เป็นเหตุผลที่คนมันถึงเยอะทุกวัน
จริงๆแล้วอ่ะเกาหลีเป็นประเทศไม่ได้รวยนะประเทศเขาอยู่กันขัดสนมาตลอดตั้งแต่สมัยก่อนแล้วอ่ะเขาก็เลยเอาผักมาดองเพื่อกินกันนานๆอะไรเงี้ยนานๆทีจะได้กินแบบเนื้อย่างหมูย่างส่วนมากกินแต่ผักเขาก็เลยแบบว่าเน้นเครื่องเคียงให้เยอะให้อิ่มท้อง แต่เขาจะกินข้าวกันเยอะมากผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยกินข้าวได้เยอะกว่าคนไทยเยอะเลย นี่คือตอกบกกิที่ปั้นสดนะครับไม่ใช่ตอกบกกิสำเร็จรูปที่ฟรีซมานะครับ
อันนี้มาจากเกาหลีใช่ไหมคะ
มาจากคนเกาหลีที่อยู่เมืองไทย เมนูนี้เราต้องเลือกว่าเอาเผ็ดหนึ่ง สองหรือสามถ้าใครชอบเผ็ดหรือพอกินเผ็ดได้แนะนำสามไปเลยดีกว่า
เอาสามไปเลยงั้น
ที่เกาหลีอะครับเขาจะกินเมนูจูกุมินี้โดยการที่ ให้มันสุกแล้วกินได้เลยสักพักหนึ่งพอกินหมดแล้วค่อยเอาข้าวไปผัด แต่ที่เมืองไทยเนี่ยคนไทยชอบกินพร้อมข้าวเราก็เลยตัดสินใจว่าเราผัดเสร็จเราตักแยกมาผัดข้าวต่อเลยระหว่างนั้นลูกค้ากินปลาหมึกเสร็จข้าวก็ใกล้จะเสร็จพอดี
อ่า หอมเลยเนี่ยทะลุแมสเลยกลิ่นทะลุแมสเลย โอ้ยน่ากินมากเลยเดี๋ยวเจอนี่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  ดูนะ กูก็ตื่นเต้น โอ้ เอา คุณผู้ชมขอโทษนะ แขนสั้น จริงๆอยากจะโชว์ว่ามันไปได้ไกลมากแต่แขนกูได้แค่นี้แหละ นี่คือไก่ทอดไก่ทอดแล้วเราเอาไปจุ่มงี้ หมุนเข้าไป โหตอนนี้นี่แม่งใครเปิดดูตอนคืนตอนดูซีรีส์แล้วมึงตายแน่ โอ้ โหอ้าวแขนสั้นอีกแล้วอ้าวนี่นี่นี่โอ้โหปั๊บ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  อืมอร่อยว่ะ
วิธีการเนี่ยเขาจะอันนี้ทิ้งไว้ที่โต๊ะตลอดเลยแล้วเขาก็จะหยิบอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเอากรรไกรเหนียวขึ้นมาแล้วก็มาพัน พันนี้แล้วก็ตัด
อื
พันพันนี้
ม
จะไก่ก็ได้ก็เหมือนกันเอากรรไกรหนีบขึ้นมาแล้วก็พันไก่
อืม โอ้ย
แล้วก็จะสวยกว่า
น่ากินอ่ะ มึงดูของเขาแล้วดูของกู นี่ของนี่ <laughs> นี่ของกูนะ นี่นี่ของเขา <laughs> สวยเลย อืมเฮ้ยคุณผู้ชม แม่ง อันนี้อร่อยว่ะ หิวเหรอสั่งเลย ทุกคน คุณจะเล่นมาม่าเกาหลีนะ
อันนี้เป็นมาม่าผัดกิมจิครับผม
มาม่าผัดกิมจิ
แล้วก็ใส่เบคอนไข่กุ้งครับ
โอ้โห เจอเส้นมาม่าเข้าไป อืมโหมันมีความแบบ หนึบของเส้นมาม่า มีความกรอบกรุบของไข่กุ้งมีความเค็มของเบคอน มีความเปรี้ยวของกิมจิ พูดถึงความเปรี้ยวของกิมจิโอปป้าเขาเล่าให้ฟังว่า มีลูกค้า complain ว่ากิมจิทำไมเปรี้ยวเสียหรือเปล่า คือถ้าใครรู้สึกแบบเนี้ย มันเหมือนมึงไป complain มะนาวอะว่ามะนาวเปรี้ยวเสียหรือเปล่า กิมจิต้องเปรี้ยวดิพี่
ตอนเรารับมาเวลามาจากโรงงานเนี่ยครับมันก็จะไม่เปรี้ยวหรอกเราจะต้องมาทิ้งไว้ให้มันเปรี้ยวก่อนถึงจะขายได้แต่ว่าคนไทยบางคนอาจจะไม่ชอบเปรี้ยวก็ก็เป็นไปได้นะครับ แต่จริงๆอ่ะมันมีแสแลงอันนึงของวัยรุ่นเกาหลีคือถ้าเราชวนผู้หญิงไปกินมาม่าแปลว่าจะพาไปที่ห้อง
อือหือ ไปกินมาม่ากันปะ
เอาภาษาเกาหลีเลยไหมลามยอนโบโกเล
อ่ะมา รามยอนโบโกเละ ไปกินไปกินมาม่ากันปะ มีหมดเลยนะมีวิวมี Netflix นะมี Disney Plus นะมีหมดเลยแต่ไม่มีแมวไม่ได้ชวนไปดูแมวที่ห้อง เฮ้ย คุณผู้ชม คือ รสชาติอาหารเกาหลีที่เนี่ย ดีมากเลยนะพูดคำนี้เลยนะ โอ้โหนี่นี่คุณผู้ชมแม่งตายคาที่แน่นอน แม่งแม่งร้องอือหืออื้อหือ อันนี้กินอย่างนี้นะคุณผู้ชม นำปลาหมึก มาหนึ่งชิ้น วางไว้บนข้าว แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาช้อนนะครับ ขูด มันก็จะได้ข้าวที่อยู่ขอบกระทะกรอบๆเลยพร้อมปลาหมึก หืม ร้อน ไม่ใช่อร่อยอร่อย เราไปเอาสูตรมาไหนทำไมถึงทำได้อร่อยขนาดนี้ทุกอย่าง
มีเพื่อนเป็นคนเกาหลีครับผมเราไปกลับไปกลับตลอดแล้วเพื่อนมีร้านอาหารเกาหลีด้วยเวลาไม่รู้จะทำอะไรก็ไปนั่งช่วยเขาที่ร้านอะไรเงี้ยก็เลยคุยกันว่าจะเอามาเปิดที่ไทยนะบอกเอาไปเลยเขาก็ พาเราไปเดินตลาดพาไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้จากร้านค้าเราก็ดีลกันซัพพลายเออร์เราก็เป็นเกาหลีหมดเลยนะครับแล้วเขาก็อยู่กับเราตั้งแต่ชอนมันตอนเปิดสาขาแรกแล้ว
มีกี่สาขานะ
ตอนนี้มีหกสาขาครับผมมีสาขาแรกคือสาขาเกษตรงามวงศ์วานห้าสิบสองสาขาที่สองคือจุฬาซอยห้าสาขาที่สามคือตลาดเดินเล่นท่าพระนะครับสาขาที่สี่คือพระรามสี่ในบิ๊กซีครับผมอีกสองสาขา Delivery คือราชพฤกษ์กับเชียงใหม่
ไปบิ๊กซีกับตลาดท่าพระเยอะๆนะ
บิ๊กซีเนี่ยมีอะไรพิเศษอย่างหนึ่งคือที่นั่นเราใช้เตาไฟฟ้าครับ มันจะเป็นอีก texture หนึ่งความกรอบของข้าวนี่คือกรอบแล้วไม่ติดกระทะมันกรอบแบบเหมือนกินข้าวเกรียบงั้นเลยครับ แต่ละสาขาจุดถ่ายรูปจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้ามาสาขาหนึ่งแล้ว ควรจะไปสาขาหนึ่งด้วย เพื่อจะไปถ่ายรูปให้หมด
อ่าต้องไปถ่ายรูปแต่ละสาขาด้วย
ใช่ ผมว่าจริงๆแล้วอ่ะคนไทยรสชาติอาหารไทยอ่ะกับอาหารเกาหลีอ่ะกินกันง่ายง่ายกว่าอาหารญี่ปุ่นอีกนะ เพราะว่าอาหารญี่ปุ่นบางอันมันอาจจะ contrast กับอาหารไทยมากเลย แต่อาหารเกาหลีมันจะมีความเผ็ดมีความหวานใกล้เคียงกับอาหารไทย ผมว่าจริงๆแล้วลองเปิดใจดูแล้วผมว่ากินง่ายครับอาหารเกาหลี
คุณผู้ชมเพลินเพลินไปหน่อยจนน้องๆมองหน้าแบบทำไมอดอยากมาจากไหนคือเมื่อก่อนมากินบ่อยพูดแล้วเดี๋ยวเข้าดราม่าว่าทำไมเดี๋ยวนี้ไม่มากินคือไม่ได้มากินนานแล้วคิดถึงบรรยากาศร้านนี้มากก็เลยเพลินไปนิดนึงเพราะฉะนั้นใครที่ดูเทปนี้อยู่กดสั่งเลยสะกดให้ถูกนะชอนมันสั่ง foodpanda Delivery ถึงบ้านรับรองได้บรรยากาศนี้ผมถามนิดนึง
ครับผม
สั่งกลับบ้านไอ้นี่ไปยังไง
เราจะผัดนี้ไปให้หนึ่งกล่อง แล้วผัดข้าวแยกให้แห้งกรอบๆไปอีกหนึ่ง
อ่าไม่ต้องมีกระทะถูกไหม
ไม่ต้องครับ หาจานใหญ่ๆวางเพื่อจะได้แบบ feel
แล้วอันนี้ไปยังไง
อันนี้เราจะทำให้ลูกค้ามันจะมีกดเลือกได้ว่าจะเอาละลายชีสไปเลยหรือจะเอาชีสไปละลายเอง
โอ้โหเรียกว่าใส่ใจมากพูดจาเหมือนขายของจริง เอ อี ยืนมองอยู่ไงแล้วเหมือนเดิมพอเรามีสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีเราจะถ่ายที่นี่ที่เดียวไม่ได้เราต้องไปสองที่อีกที่นึงเป็นสุดยอดร้านเกาหลีร้านไหนเดี๋ยวตามไปดูกันอันยองแพนด้าคุณผู้ชมแล้วเราก็มาอยู่กันที่ร้านที่สองนะครับกับแพนด้าชวนกินหลังจากเราไปร้านแรกอิเตวอนคลาสเมืองไทยร้านที่สองนี่เราข้ามฝั่งจากบรรทัดทองมาในย่านย่านที่มีไม้กวาดขายไม่ใช่ร้านที่สองเราข้ามมาในย่านที่เรียกว่า happening ที่สุด hip ที่สุดแหล่งรวมร้านกาแฟแทบจะเรียกได้ว่าเยอะที่สุดในเมืองไทยแล้วมั้งนั่นก็คืออารีและนี่เราก็อยู่กันหน้าร้านกาแฟสุด hip เคนแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เรามาในวันนี้เพราะเรายังอยู่ในธีมเกาหลีกับแพนด้าชวนกินตามมาคุณผู้ชมนี่ร้านชื่ออันยองบางกอก
เขาบอกร้านนี้มาจากปูซานเลยนะพี่
มาจากปูซานนี่คือเรื่องจริง
จริงเรื่องจริง เจ้าของร้านเป็นคนเกาหลีแท้ๆ
สวัสดีครับ 어, 안녕하세요. 안녕방콕 사장 김정택입니다.
ร้านนี้เปิดมานานแค่ไหนแล้วครับ
어, 사 년 전부터 장사하게 되었습니다.
ทำไมคุณคิมถึงตัดสินใจเลือกมาเปิดร้านอาหารที่กรุงเทพครับ
어, 우연히 여행 왔다가 날씨가 너무 좋아서 여기서 살고 싶어서 장사하게 되었습니다.
เดี๋ยวเราต้องวัดกันแล้วระหว่างที่เราไปเจอร้านเกาหลีที่เจ้าของเป็นคนไทยคุณมะนาวกับร้านนี้อันยองแบงคอกเจ้าของร้านเป็นคนเกาหลีร้านไหนฝีมือจะดีกว่ากัน
특징은 웬만하면 어, 한국의 맛을 내기 위해서 한국 소스를 많이 사용하고.
นี่เห็นไหม foodpanda สปอนเซอร์ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ foodpanda สปอนเซอร์ใจดีของเรานะเรารักร้านไหนเราชอบกินร้านไหนนะ เรารักษามันไว้ด้วยกันง่ายๆเลยกดสั่ง foodpanda แล้วให้มาส่งมาที่บ้านดูเทปนี้จบสั่งนะอ่ะเมนู ถ้าเทียบกับร้านเกาหลี ร้านนี้ถือว่าไม่แพง ไก่ทอดราดซอสหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเฮ้ยนี่มีรามยอนด้วยรามยอน รามยอนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยวกูซื้ออันเนี้ยไปเก็บไว้ที่ห้องเลย แล้วก็พูดอะไรนะเบล
라면 먹고 갈래?
เอออ่ามีให้เลือกนะจะมากินรามยอนที่บ้านผมหรือไปกินบ้านเบล เลือกเอาเลือกเอา
รู้สึกยังไงที่คนไทยเนี่ยตอบรับร้านอันยองแบงค็อกเยอะมากๆแบบนี้ครับ
뭐 잘 알려지진 않았지만 어, 다른 가게에도 없는 메뉴들이 있으니까 다양하게 즐기실 수 있을 거라고.
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมเราไปถ่ายอิเตวอนคลาสเมืองไทยมาแล้ววันนี้เรามาดูสายตรงส่งมาจากปูซานมาเปิดร้านในเมืองไทย Real Taste of Korea ข้าวผัดกิมจิรสจัดเลยนะจัดจ้านใช้ได้เลยแบบ
บอกคนไทย
นี่อ่ะลองนะ รสชาติใช้ได้นะใครอยู่แถวนี้เปิดแอป Delivery อยากกินอาหารเกาหลีขึ้นมา มีที่นี่แหละ
ชื่อร้านอะไรครับชื่อร้านอะไร
อันยองบางกอก ใครที่ไม่ชอบกิมจิเปรี้ยวจัด นี่ไม่เปรี้ยวนี่โอเคอยู่กิมจิที่นี่ดีอยู่
กำลังดีกลมกล่อม
เออ
ครับ
เออโอ้ ทำไมนี่เขาโอ้ เดี๋ยวซื้อไปตุนไว้ที่ห้อง
มาม่าเกาหลี
มากินรามยอนที่ห้องกันไหม หืม
ไม่เอานะร้อนไม่เอานะ
กูเกลียดมันอะ มันไม่ให้กูเล่นนะมึงนี่ สลายนี่แม่งอร่อยดีว่ะ โดยรวมนะ เราก็ต้องให้แต้มต่อเขาเรื่องราคานิดนึงนะนี่คือแบบสองร้อยอ่ะ กูว่านี้วัยรุ่นชอบ กูชอบสาหร่ายนะ กูว่าสาหร่ายอร่อย กลมกล่อม หากคุณผู้ชม และ นี่ก็คือร้านที่สองของแพนด้าชวนกิน เฮ้ยโอ้โหมันเขียนอย่างนี้เลยนะ นี่เอาเข้ามาจากเกาหลีจริงๆมันเขียนเจจูซัมดาสู น้ำแร่ธรรมชาติจากเกาะเจจู
นี่แปลตรงๆเลย
เปล่ามันเขียนภาษาไทย รู้สึกมันอยู่เกาหลีเลยเนี่ยเดินออกไปปากซอยตรงนี้ เป็นเมียงดง เดินออกไปทางนี้ เป็นคั่วกลิ้งผักสดเลี้ยวขวาไปนิดนึงนะ มีครัวซองชื่อเคน ออกไปเลี้ยวซ้ายนะ ซูชิ ชินเซ แล้วเลี้ยวขวา เพนกวินอีทชาบู เชี่ยคือนี่แม่งคือ international มาก นี่คือย่านที่แบบมีทุกอย่างมีฝรั่งเศสครัวซองนะ มีอาหารใต้จากนครคั่วกลิ้งผักสดมีซูชิจากญี่ปุ่นเพนกวินนี่ก็มาจากขั้วโลกเหนือนี่แม่งคือแหล่งรวมวัฒนธรรมที่สำคัญ แม่งมีออฟฟิศของรายการ YouTube ชื่อดัง ซอสเรื่องราวกินได้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับอย่าลืม subscribe Sauce Channel subscribe ITAN Channel นะเรามีแปะไว้คอนเทนต์กำลังจะมาอย่าลืมกดไลค์แฟนเพจ Brand Think อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจ iTan นะไม่ทาน follow Instagram iTan นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกทีขอบคุณมากๆเลยอยากเห็นเราพาไปดูเทปละสองล้านแบบนี้ สั่งกันเยอะๆสปอนเซอร์จะรู้สึกว่าโอ้โหออกรายการซอสไปยอดขายแม่งพุ่งขึ้นห้าสิบเท่าวันหลังต่อให้แม่งอีกห้าเทปสิบเทปยี่สิบเทปไปเลยดีกว่านะคุณผู้ชมอย่าลืมสำหรับใครที่เป็นแฟนแล้วอยากให้อยู่นานๆก็ ผลักดันเราและผลักดันสปอนเซอร์เรานิดนึง แล้ววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ อันยองแพนด้า